สำหรับด้านหลังที่ทุกท่านเห็นอยู่เป็นองค์พระและเจดีย์อยู่ในขณะนี้นะ ในอดีตเองเนี่ยหลวงปู่เจ้าวาดองค์ก่อนๆเนี่ยเคยได้สั่งเสียลูกศิษย์ก่อนที่จะมรณภาพเอาไว้ว่านะอย่าเผาศพท่าน เพราะท่านบอกเอาไว้ว่า พระตายจะเลี้ยงพระเป็นคอยดูก็แล้วกัน ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีญาติโยมเนี่ยมาทำบุญสวดอภิธรรมร่างของท่านเนี่ยอย่างมากมายเลย จึงทำให้วัดแห่งนี้เองเนี่ยก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะ และก็เป็นสถานที่ที่สำคัญที่ใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันนี้นะ และที่สำคัญเลยก็คือในปัจจุบันนี้นะ มีคนมาทำบุญมากมาย และก็มีคนจองกฐินต่อคิวถึง 460 กว่าปีเลยนะ โอ้โห ก็ จองคิวกันอย่างยาวนานเลย วัดแห่งนี้เองก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญนะ ซึ่งเป็นวัดที่พระเดชพระคุณนะพระมงคลเทพมุนี หรือที่พวกเราเรียกกันว่าหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะ ผู้ที่ได้สั่งเสียลูกศิษย์เอาไว้ว่าห้ามเผาศพท่านนะ สถานที่ตรงนี้เองก็มีความสำคัญอย่างมากเลย เพราะว่าเป็นอนุสรณ์สถานลำดับที่ 6 ท่านใช้เป็นสถานที่ปักหลักค้นคว้าและก็เผยแผ่วิชาธรรมกายเนี่ยให้ออกไปได้อย่างกว้างขวางและออกไปได้อย่างทั่วโลกเลยนะ เพราะฉะนั้นเองก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะ ใครอยากจะเพิ่มเติมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ก็สามารถมากราบสักการะร่างของท่านมาทำบุญมานั่งสมาธิได้ทุกวันเลย